เมื่อปีพ.ศ. 2541 คุณสมพงษ์ขณะนั้นอายุ 31 ปี เขามีภรรยาและลูกชายฝาแฝด2 คน อายุขวบกว่าๆ เขามีอาชีพทำนา ปลูกผัก และยังเลี้ยงไก่ด้วย กลางดึกคืนหนึ่ง สมพงษ์ตกใจตื่นด้วยเสียงร้องของไก่ที่เลี้ยงไว้ จึงรีบวิ่งไปดู เมื่อไปถึง สิ่งที่เห็นคืองูเห่าสองตัวผัวเมีย กำลังไล่ฉก และกินไก่อย่างไม่ได้เกรงกลัว ด้วยความโมโห บวกกับความกลัวว่าจะเป็นอันตรายกับคนในครอบครัว เขาคว้าเสียมขุดดินที่อยู่ใกล้มือที่สุด กวัดแกว่งเพื่อไล่งูเห่าทั้งคู่ สัญชาตญาณของงูพยายามชูแม่เบี้ยขู่เพื่อต่อสู้ งูที่ตัวใหญ่กว่าพยายามถ่วงเวลาให้อีกตัวหนึ่งหนีไปก่อน เป็นจังหวะเดียวกับที่เขาขว้างเสียมพุ่งเข้าไป หมายจะให้โดนหัวที่แผ่แม่เบี้ยอยู่ แต่มันเบี่ยงหลบทำให้เสียมแฉลบไปปักเอากลางลำตัวของงูตัวนั้น ด้วยความแรงและความคมของเสียมทำให้กระดูกหลังมันหัก ลำตัวเกือบขาด งูเห่าโชคร้ายตัวนั้นดิ้นทุรนทุราย มันบิดตัวไปมาดิ้นปัดปัดด้วยความเจ็บปวดทรมาน คนแทงเสียมเองก็ตกใจ ไม่นึกว่าจะเป็นแบบนี้ ภาพตรงหน้าทำให้เขารู้สึกสยดสยองยิ่งนัก ไม่นาน งูเห่าเคราะห์ร้ายตัวนั้นก็หยุดดิ้น พยายามยกหัวแผ่แม่เบี้ย หันมาจ้องคนที่ทำกับมันอย่างอาฆาตแค้น สมพงษ์คิดแต่ว่า ตีงูเห่าต้องตีให้ตาย เพราะมันเป็นสัตว์ที่อาฆาตรุนแรง แต่ความรู้สึกที่ถูกมันจ้องมอง เขาถึงกับขนลุกซู่ ตั้งแต่สันหลังไล่ไปถึงกระหม่อมเลย เป็นความรู้สึกที่ไม่เคยเกิดขึ้นกับตัวเขาเองมาก่อน รู้แต่ว่าสังหรณ์ใจยังบอกไม่ถูก อึดใจใหญ่ต่อมา มันถึงได้สิ้นฤทธิ์และขาดใจตาย ปกติคนแถวนั้น ถ้าตีงูได้ก็จะนำไปทำเป็นอาหาร ยิ่งงูเห่าแล้ว ยิ่งถือว่าเป็นลาภปากเลยทีเดียว แต่ภาพติดตาที่ทำให้เขารู้สึกสยดสยอง เขาจึงตัดสินใจฝังมันแทน ด้วยเสียมด้ามเดียวกันกับที่ปลิดชีพมัน ในตอนเช้า ทุกคนที่รู้เรื่อง ก็เตือนให้ระวังงูเห่าอีกตัวที่เป็นคู่ของมัน มันต้องกลับมาแก้แค้นอย่างแน่นอน สมพงษ์จึงต้องเอาจั่นมาดักไว้ ไม่นานงูตัวนั้นมันก็กลับมาจริงๆ และติดจั่นที่ดักไว้จนได้ มันดิ้นไม่หลุดไปไหนไม่รอด เพื่อนที่ช่วยกันดักได้เอ่ยปากของงูตัวนั้นไปกิน วันเวลาผ่านไปเดือนกว่า ทุกอย่างก็ถูกลืมเลือนไป วันหนึ่ง ขณะที่สมพงษ์กำลังตัดต้นไม้อยู่ จนต้นไม้ใกล้ล้มแล้ว เขาจึงรีบถอยออกมา ยืนฝั่งตรงข้ามทิศทางที่ต้นไม้จะล้มลง แต่จังหวะที่ต้นไม้กำลังเอนล้มลง มันดันไปกระแทกเข้ากับยอดไม้ของต้นไม้ที่เตี้ยกว่าอีกต้นหนึ่ง เป็นเหตุให้เกิดแรงดีด ให้ต้นไม้ที่กำลังล้ม ตีกลับฟาดเข้าหาตัวเขาอย่างแรง ร่างของสมพงษ์กระเด็นไปเกือบ3 เมตร หัวและคอกระแทกเข้ากับเนินดินคันนาอย่างแรง แล้วสลบไปทันที หลังจากเพื่อนๆช่วยกันปฐมพยาบาลจนเขารู้สึกตัว เขาพยายามจะลุกขึ้น แต่ร่างกายมันไม่ตอบสนองใดๆทั้งสิ้น ความรู้สึกมีแค่ที่หัวเท่านั้น ตั้งแต่คอลงมาทั้งตัว ไม่มีความรู้สึกใดๆเลย เหมือนกับว่าทั้งตัวของเขามีแต่หัวเท่านั้น ขณะที่กำลังตกใจว่าเกิดอะไรขึ้นกับตัวเองกันแน่ ภาพงูเห่าที่แผ่แม่เบี้ยจ้องหน้าเขาก่อนตาย ก็ผุดขึ้นมา และยังมีภาพจำที่ไม่เคยนึกถึงตามมาอีก ย้อนไปเมื่อ 16 ปีก่อน ขณะที่เขากับเพื่อนๆกำลังยิงหนังสติ๊กเล่นกัน ก็มีคนชี้ให้ดูงูทางมะพร้าว ที่กำลังเลื้อยอยู่บนต้นไม้ ห่างไปเกือบ10 เมตร พวกเขาหมายเอางูตัวนั้นเป็นเป้าซ้อมมือ เพื่อนๆคนอื่นยิงไม่ถูก แต่สมพงษ์ยิงถูกกลางหลังมันเข้าอย่างจัง มันตกลงมานอนบิดเป็นเกลียวด้วยความเจ็บปวด เพราะหลังหัก แต่ความพยายามทำให้มันเลื้อยหนีรอดไปได้ และยังมีอีกภาพที่ผุดขึ้นมาในหัว อีกเหตุการณ์หนึ่ง ภาพจำนี้เกิดขึ้นก่อนเรื่องแรกประมาณ2 ปี ตอนนั้นเขายังเด็กมาก อายุประมาณ12 ขวบ วันหนึ่งขณะที่เดินกลับบ้าน ลุงของเขาที่แบกจอบเดินมาด้วยกัน เหลือบไปเห็นงูสิงเข้า ซึ่งลักษณะคล้ายงูเห่ามาก แต่ไม่มีพิษ มันกำลังเลื้อยหนีหลบลงไปข้างทาง ลุงบอกให้ช่วยกันวิ่งไล่กวด เพื่อจับมากิน สมพงษ์ในวัยเด็กก็ช่วยถือไม้วิ่งไล่ ดักหน้าดักหลังด้วย จนมันกำลังจะหนีลงรูอยู่แล้ว ลุงก็วิ่งมาทันพอดี เหวี่ยงจ่อฟันฉับเข้าให้กลางหลัง ตำแหน่งเดียวกันไม่มีผิด ลำตัวขาดกลาง บิดเร่าๆ ด้วยความเจ็บปวดทรมาน เมื่อสมพงษ์รู้สึกตัวที่โรงพยาบาลอีกครั้ง เขากลายเป็นอัมพาต กระดูกไปกดทับเส้นประสาทที่สันหลัง ประสาทสัมผัสเสียหายตั้งแต่คอลงมา พูดได้รู้สึกนึกคิดได้ สติสัมปชัญญะยังมีครบถ้วน ยกเว้นความรู้สึกตั้งแต่คอลงมา ชีวิตที่เหลือหลังจากนั้น ก็ได้แต่นอนนิ่งๆอย่างเดียวเป็นปี โชคยังดี ครอบครัวเขาเป็นครอบครัวใหญ่ อยู่กันหมด ทั้งพ่อ แม่ พี่ น้อง รวมทั้งสมพงษ์ที่แต่งงานจนมีลูกแล้ว ก็ยังไม่ได้แยกเรือนไป ญาติญาติที่อยู่บ้านติดๆกัน ทุกคนต่างก็ให้ความเป็นห่วงเป็นใยอย่างจริงใจ พยายามพาไปรักษาตัวที่โรงพยาบาล และสถานที่ต่างๆ ที่ไหนว่าดีก็พากันไปหมด ทั้งบีบ ทั้งนวด ทั้งยาสมุนไพรสารพัด แต่ที่สำคัญที่สุดคือภรรยา ที่เอาใจใส่ประคบประหงม คอยพูดให้กำลังใจเขาตลอด ว่าอย่าคิดมาก ต้องหายได้แน่นอน อีกไม่นานก็หาย ไม่ต้องห่วง อีกทั้งความห่วงใยลูกแฝดที่เพิ่งจะขวบกว่าๆ สิ่งเหล่านี้แหละ ที่ช่วยค้ำจุนให้เขามีกำลังใจอยู่มาได้ เขาพบว่า ยาวิเศษที่ดีที่สุด คือความรัก ความเอื้ออาทร ความห่วงใยของครอบครัวที่มีให้กัน แต่ถึงแม้จะมีความรัก ความอบอุ่นจากครอบครัวคอยหล่อเลี้ยง แต่การที่ต้องกลายเป็นคนพิการ นอนหงายนิ่งๆ กระดิกกระเดี้ยอะไรไม่ได้ และยังเป็นภาระของคนที่รักเขาทั้งหลาย มันช่างกัดกร่อนจิตใจยิ่งนัก หลังจากที่ทุกคนพยายามหาวิธีรักษาสารพัดมาปีกว่า จนลูกแฝดทั้งคู่อายุได้3 ขวบ เริ่มพูดเก่งแล้ว การที่ต้องนอนหงายทำอะไรไม่ได้มานานทำให้จิตใจท้อถอย เขารู้สึกสงสารพ่อแม่และเมียที่ต้องคอยห่วงใย ต้องคอยอุ้ม คอยแบกเขาไปมา บวกกับความผิดหวังจากการรักษาสารพัดวิธี แต่ก็ไม่มีอะไรดีขึ้น มันผิดหวัง มันท้อ จนคิดอยากตาย ไม่อยากมีชีวิตอยู่อีกต่อไปแล้ว จนใจแต่ว่าตัวเอง แม้แต่ความสามารถในการฆ่าตัวตาย ก็ยังไม่มีปัญญา ได้แต่บ่นน้อยใจชะตาชีวิตให้ภรรยาฟัง ฉันอยากตาย จะได้ไม่เป็นภาระคนอื่น บ่นเข้าหลายๆครั้ง จนภรรยาก็พลอยเครียดไปด้วย กระทั่งคืนหนึ่ง เขานอนบ่นให้ภรรยาฟังอีกเช่นเคย แต่คราวนี้ ความอดทนอดกลั้นของภรรยานั้นหมดลง เธอร้องไห้โฮออกมา ความรู้สึกของทั้งคู่ตึงเครียดอย่างที่สุด ลูกชายฝาแฝด3 ขวบที่กำลังน่ารัก ที่นอนรับรู้ถึงความรู้สึกอึดอัดนี้อยู่ข้างๆ ก็พูดขึ้นว่า ถ้าพ่อตาย หนูก็จะตายด้วย ณ นาทีที่ได้ยิน ลูกพูดออกมาอย่างนั้น ก็คิดได้ทันทีว่า เขาไม่ได้มีชีวิตอยู่ตัวคนเดียว แต่ยังมีอีก3ชีวิตที่ยึดโยงอยู่ด้วยกันอย่างแนบแน่น เขาจะตายไม่ได้ เขาต้องมีกำลังใจ รักษาตัวเองให้หายให้ได้ เพื่อคนที่รักเขาและห่วงใยเขา ตั้งแต่นั้นมา สมพงษ์ก็มีพลังฮึดสู้ขึ้นมา คือการนอนฮึดสู้เนี่ยแหละ ต้องหาย ต้องสู้ ต้องมีกำลังใจรักษาตัวเองให้หาย เขาเอาเทปธรรมะมาเปิดบ้าง ฟังรายการธรรมะจากวิทยุบ้าง ทำให้ได้คิดว่า มันต้องเป็นกรรมที่เคยกระทำไว้มาสนองแน่นอน ต้องหาวิธีขออโหสิ ขอให้เจ้ากรรมนายเวรยอมยกโทษให้ เขาเริ่มตั้งใจ นอนสวดมนต์แผ่เมตตา อุทิศส่วนกุศลให้ผู้เป็นเจ้ากรรมนายเวรตลอดหลายเดือน แล้วปาฏิหาริย์ก็เกิดขึ้น มีโครงการเงินทุนจากประเทศเยอรมัน เข้ามาที่จังหวัดของเขา เป็นโครงการที่ต้องการฟื้นฟูสมรรถภาพคนพิการโดยชุมชน สมพงษ์เป็นหนึ่งใน10กว่าคนที่ได้รับเลือก ตลอดเวลาการรักษาหลายต่อหลายเดือน เขาก็ยังไม่ทิ้งการสวดมนต์แผ่เมตตา ขออโหสิกรรม และมันได้ผล เขาเริ่มมีความรู้สึกเพิ่มขึ้น ที่หลังมือทั้งสองข้าง เขามีกำลังใจมากขึ้น ประสาทสัมผัสดียิ่งขึ้นเรื่อยๆ จนขยับมือได้ และขยับแขนได้บ้างนิดหน่อย คนที่เข้าโครงการรักษาทั้งหมด มีเขาคนเดียวเท่านั้นที่มีอาการดีขึ้น นอกนั้นไม่ได้ผลเลยสักคน ที่หมู่บ้านของเขา นอกจากทำนาตามฤดูกาลแล้ว ยังมีการประกอบอาชีพทอผ้า เขาได้ขอให้คนที่บ้านช่วยเอาผ้ามาโยงกับคือบ้าน เพื่อช่วยพยุงตัวเขาขึ้นนั่ง โดยเอาผ้าที่ทำเป็นบ่วงไว้ สอดเข้าใต้รักแร้ พยุงตัวให้นั่งได้ และขอทำหน้าที่กรอได้ เพราะเห็นว่าน่าจะพอทำได้ และพอจะเป็นประโยชน์บ้าง แม้นิดหน่อยก็ยังดี หลังจากพยายามอยู่นาน สมพงษ์ก็มีหน้าที่กรอด้ายให้กับภรรยา และคนในหมู่บ้าน เขาทำหน้าที่นี้ด้วยความยินดี ดีใจ พอใจ และภูมิใจที่ยังทำประโยชน์ได้ คนอื่นๆไม่รู้ ไม่เข้าใจหรอกว่า ในตอนแรกๆนั้น เขาต้องพยายามพยุงตัว ด้วยความยากลำบาก และอดทนแค่ไหน ถึงขนาดที่ว่า ผ้าที่ใช้รัดพยุงตัว มันบาดรักแร้ และสีข้างถลอก จนเลือดออกทุกวัน มันเจ็บปวดทรมานมาก แต่เขาก็ไม่ยอมบอกใคร กลัวคนอื่นจะไม่ให้เขาทำ และกลัวที่สุด คือเป็นคนไร้ประโยชน์ สมพงษ์ใช้การทำงาน แทนการทำกายภาพบำบัด ใช้การสวดมนต์แผ่เมตตา เพื่อขอให้เจ้ากรรมนายเวรบรรเทาโทษให้ เขาแน่ใจว่ามาถูกทางแล้ว และจะต้องทำต่อไป อยู่มาวันหนึ่ง เขาเห็นภรรยามีปัญหาเรื่องลายผ้า เขาจึงอาสาลอกลายผ้าตัวอย่าง ที่เป็นลายดั้งเดิมท้องถิ่นลงกระดาษ ถือเป็นการฝึกการใช้มือ แต่หลังจากลอกลายได้หลายๆวันเข้า จู่ๆก็คิดว่า เขาเข้าใจความซับซ้อนของลายพวกนี้อย่างทะลุปรุโปร่ง มันแปลกมาก เพราะแม้จะเรียนจบม.6 กศน. แต่ก็ไม่เคยมีหัวทางศิลปะเลยสักนิดเดียว คิดทบทวนแล้วยิ่งมั่นใจ เขาเข้าใจ จนกระทั่งเห็นถึงช่องโหว่ ข้อเสียว่าลายดั้งเดิมแบบนี้ มันเหมาะกับผ้านุ่งแบบเดิมๆ แต่ถ้าเอามาใช้กับเสื้อผ้าในปัจจุบัน ควรจะปรับปรุงซะหน่อย น่าจะดีกว่า จากนั้นมา เขาก็ตั้งหน้าตั้งตา ออกแบบลายผ้าลายมัดหมี่แบบใหม่ๆ ถึงจะพิการ เขาก็จะนอนหงาย คิดออกแบบลายผ้าอย่างไม่ย่อท้อ แต่ก็ไม่เคยขาด การสวดมนต์ แผ่เมตตา ขออโหสิกรรม ยิ่งโดยเฉพาะวันพระ เขาเพิ่มการถือศีลแปดอย่างเคร่งครัดอีกด้วย ผลที่ตามมา ร่างกายค่อยๆมีความรู้สึกขึ้นมาทีละน้อย ทีละนิด จนถึงช่วงเอว สมพงษ์ได้คิดค้นออกแบบลายผ้า ลายมัดหมี่ ให้เหมาะสมสวยงาม พัฒนาจนสามารถเป็นสินค้าโอท็อปประจำจังหวัดได้ กิจการของเขาดีขึ้นจนมีเงินปลูกบ้านชั้นเดียวหลังเล็กๆ แยกออกมาจากบ้านพ่อแม่ และเขาได้เริ่มทำงานอาสา ทำโครงการ ชมรมช่วยเหลือคนพิการในชุมชน เขาได้กลายเป็นบุคคลตัวอย่าง รับรางวัล และให้กำลังใจมากมาย ปัจจุบันนี้สมพงษ์ยังทำหน้าที่ให้กำลังใจ และช่วยเหลือคนพิการที่ถูกทอดทิ้งทั่วประเทศ เขาพยายามทำมากที่สุดเท่าที่เขาจะทำได้ ส่วนลุงที่เอาจอบฟันงูสิงขาดกลางหลัง ทุกวันนี้แกเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตจากการที่เส้นเลือดในสมองแตก ส่วนเพื่อนๆที่เคยร่วมทำกรรม ก็มีชีวิตล้มเหลวต่างๆกันไป ทุกวันนี้สมพงษ์ยังขยันสวดมนต์ อุทิศส่วนกุศล แผ่เมตตา ขออโหสิกรรม ถือศีลแปดอย่างสม่ำเสมอ พิเศษก็เฉพาะวันพระ เขาจะตั้งใจปฏิบัติ สมาธิ กรรมฐาน เอาทุกข์ เอาร่างกายมาพิจารณา ว่ามันไม่ใช่ของเราเลยจริงๆ ถ้าไปวัดใกล้บ้านได้ก็จะไป ถ้าไม่สะดวกก็ตั้งใจปฏิบัติที่บ้าน ทำอย่างนี้สม่ำเสมอทุกวัน ด้วยความหวังว่า สักวันหนึ่ง เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายคงจะเห็นใจและให้อภัย แล้วคุณล่ะ เชื่อเรื่องเวรกรรมไหม?